สวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหม่ำสวัสดีค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนี่ย จังๆเนาะน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ
1
เฒ่าจูงเด็กน้อยมาหา
1 14ได้เนาะ
แม่นครับ
ครับผม มันออกบ้านเลขที่บ่แม่นบ่ครับน้าหม่ำ
ออกวันเด็กที่ครับ145
145คำถามมันตัดเลนก็ถือว่ามีโชคเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เว้าสู่ฟังหน่อยครับน้าหม่ำอันเพิ่นมาบอกแนวใดก่อครับฝันแนวใดก่อ
เมื่อมื้อคืนก่อนน่ะครับนอนอยู่บ้านเพิ่นนั่นแหละครับบ้านผู้เพิ่นเสียน่ะผู้เฒ่าครับ
บ้าน บ้านเลขที่ตัวเก่านั่นบ่ครับ
แม่นครับเพิ่นจูงเด็กน้อยมาอีกคือเก่า
ครับ
เอ้าถึงมาถามเด็กว่าถือเด็กหรือบ่ถือ
ครับผม
ผมก็เลยเอิ้นถามตาตาเอาไง ตายแล้วก็เอาเด็กน้อยมาเป็นหมู่เนาะ
ครับ
บอกเด็กตัวแนวงั้นบอกก็ยังคิวๆอยู่
ครับผม ครับ บ่แม่นน่าอันเด็กน้อยก็สิ1สิมาอีกบ่ล่ะครับน้าหม่ำ
ผมก็ว่านี่นะหนึ่งเก่า
คือว่า19ครับน้าหม่ำ
เด็กน้อยก็ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผมตีใส่เด็กเก่า
ผู้เฒ่าเป็นเก้า
ครับเด็กน้อยหนึ่งครับ
เด็กน้อยเป็นหนึ่ง ได้มัก19 อืมครับผม
แม่นครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นได้บอกเลขบ่น้าหม่ำเพิ่นได้บอกอยู่บ่
บอกครับนี่เพิ่นให้สามตัวเลยครับ
ให้สามตัวเลย
ครับ
ป๊าดโธ่
เอาตามันนี่ให้เด็กเนี่ยเพิ่นให้749ครับ
749
ครับ
บอกทันทีเลยบ่รอช้า
แม่นครับบอกสามตัวเลย
อัน
อืม
แต่ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเสียนี่บ่ทันได้โดนเดะเนาะ
กำลังเดือนกว่า
เดือนกว่า
ครับ
ครับผม
ผมเพิ่นเสียได้กี่ผมนอนอยู่บ้านกับเพิ่นนอนเพิ่นก็มีแต่มาหาผม
ครับผม
นี่เพิ่นก็สิมาให้เด็กอีกว่าจักครับนี่749
749
ครับอายุ
อายุ
เพิ่นก็88กับ89
88เข้า 89 อืม
เพิ่นเสียครับ
88ย่าง89ปี
แม่น
ครับ เพิ่นจูงเด็กน้อยมาให้เลี้ยงหรือจูงมาบอกเลขครับนี่
จูงคือจังมาบอกเด็กคือยังเที่ยวก่อนนะครับ
โอ้ครับ
เด็กน้อยจูงเพิ่นนั่นเนี่ยเพิ่นก็ย่างนำหลังเด็กน้อย
ครับ
เอ้าตาเพิ่นก็มาบอกเด็กผมอยู่ว่า
ครับ
เพิ่นมาถามบอกว่าผมถือเด็กว่าวิ่งนั่น
ครับผม อาขอให้มีโชคเนาะน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ
14เด้เนาะน้าหม่ำ
แม่นครับ
ครับผม
1 ปี
บ้านเลขที่145
แม่นครับ
ว้าย45มันยังบ่ได้ออกอาจจะมา 45ก็ได้เดะ
เออ อาจเป็นตัดไปเก่งใน
ครับผมเอากระตัดเลนเนาะเพราะว่าบ้านเลขที่นี่ก็สำคัญครับ
แม่นครับ นี่
FC
แม่น
เนาะเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่ง
ครับ นี่ละ
อันเป็นไดครับอันความเคลื่อนไหวของผีย่าที่ถมน้ำหมากใส่ในแขนเขียนเป็นตัวเลขเขียนเป็นตัวเลขเพิ่นมาบอกอีกบ่ครับ
บ่เห็นเลยครับ
อืม
กับข้ายกับข้าอยู่อันนี้คือยัง เห็นคือยัง อ้ายผู้เพิ่นเสียนี่นะครับเพิ่นคือยังเพิ่นมาหานี่ครับ
อืม
แต่มันก็ดำรับตื่นๆนะครับ
โอ้ครับๆรับๆตื่น
ก็เลยบ่กล้ามั่นใจให้นะครับ
ครับๆเอาบ่เป็นหยังเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นบอกแล้ว
ครับ แม่นครับ
โอ้คือเฮี้ยนคักแท้
นี่แหละครับเลขตัวนี้แหละครับ
อืม749นี่
แม่นครับ
แต่อย่าลืมเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลขหกนำเนาะ
แม่นครับครับเออ
อาสิ ตัดเลนตัดเลนครับ FC ตัดเลนน้าหม่ำก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่ง
ครับ ครับครับนี่ล่ะเด็กน้อยนะครับครับ
ครับเด็กน้อยก็นำหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
อันเป็นไดครับอันได้ไปท่องนรกบ่ครับช่วงนี้
บ่ครับอันนี้
เพราะว่า
บ่ค่อยเลยอันนี้ได้ครับ
เราหายป่วยแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นก็ตายแล้วฟื้นเนาะน้าหม่ำอืมครับผม
แม่นครับ แต่ก็ฝันเกี่ยวอยู่กับแต่คนตายนี่แหละครับ
วนเวียนอยู่นี่ล่ะ
แม่นครับ
ฮ้วย
คนกับผู้เฒ่าครับนี่ล่ะพี่น้องผู้เพิ่นเสียนี่ครับ
อืมเพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับ
แม่น
ให้น้าหม่ำนี่ใส่บาตรหยาดน้ำนำเด้อครับน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับก็มันออกพรรษาแล้วเนาะครับ
แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
เออ เพิ่นก็อาจสิอันนี้ก็ปล่อยลงมาเด่นมาเนี่ย
แม่นครับเพิ่นสิปล่อยผีเนาะอื
แม่นครับ เมืองผีเมืองนี่ล่ะเมื่อเด่นเมืองมนุษย์มาเบิ่งพี่น้องน้อง
มครับ มาเบิ่งพี่เบิ่งน้องเนาะ
ครับ
เมืองมนุษย์กับเมืองผีนี่มันก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ
แม่นครับที่
อ้าวมันก็มีอีหลีล่ะครับ
ครับที่ผมกับที่เพิ่นพาขึ้นไปเที่ยวนั่นเป็นกระต๊อบหลังน้อยๆเปาะๆแปะๆครับ
อืมหมู่บ้านผีนั่นน่ะ
แม่นครับ
ครับ
จังว่าโอ้ยฝันคักแท้เที่ยวนั้นผม
ครับ
เพิ่นนั่นเพิ่นพาขึ้นไปเที่ยวเมืองผี
นอนนิ่งเลยบ่ครับตอนป่วยนั่นน่ะ
แม่นครับ
โอ
ฮ้วย้บ่รู้ที่
ติงได้แต่ตา
ที่ไงแต่ตาครับ
<chuckles> ครับผม
ข้าวก็กินไว้มีแต่แม่ป้อนตอนแม่เพิ่นบ่เสียครับ
แม่ก็เสียแล้วเนาะ
ครับ
ครับผมอ้าวบ่เป็นหยังครับก็ขอให้ ไปสู่สุคติครับ
แม่น
มีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณน้าหม่ำ
ก็นี่ล่ะครับนี่ผมนี่ล่ะ
เลขตัวนี้ล่ะ
ครับ
ครับ
เพราะอันนี้เพิ่นมาบอกแล้วเพิ่นก็คือจั่งนิมิตหายไปนี่ครับในความฝันแม่นครับ
หายแวบเลย ครับผมครับผมอุ๊ยขอบคุณหลายๆ
จังว่าห่วยโอ้เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภอยู่บ่ผมว่า
ครับเพิ่นมาให้แล้วล่ะครับเพิ่นบอกแล้ว
ครับนี่ถ้านี่มันออกนี่ผมสิลองอยู่ท่านี่สิเฮ็ดบุญไปให้เพิ่นนำอยู่
ครับผม อุ๊ยขอบคุณหลายๆครับที่ให้แนวทางเด็ดๆ
ครับ
ขอบคุณค่ะน้าหม่ำขอบคุณค่ะ
จ้า
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของน้าหม่ำค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนกับเขาจังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม1414งวดนี้น้าหม่ำก็ได้749แล้วก็19ค่ะท่านผู้ชม อายุก็อายุ88ปีย่าง89ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าหม่ำเนาะคะเนาะอายุของผู้ที่น้าหม่ำฝันเห็นค่ะท่านผู้ชม แล้วก็88ปีย่าง89ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าหม่ำเนาะคะเนาะประจำงวดวันที่1ธันวาคมพศ2566ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกุศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ